สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี รถแห่ลำเพลินเตยเสดิร์ดสุภูสุคนครับ วันนี้สิมาอัปเดตพาพี่น้องมาอัปเดตถนนคอนกรีต ที่เพิ่นกำลังเฮ็ดใหม่นะครับกำลังสร้างใหม่ว่ามาฮอดเพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแล้วนะครับ เบื้องต้น ถนน ทางเข้าออกประมาณนี้ครับ โอ้ถนน หนาครับพี่น้องหนาหนาแห้ง หนาเติบ โอ้ยยาวไปฮอด หน้าประตูครับ แข็งแรงแน่นอนรถแห่หน่วยหนึ่งหน่วยสอง รับน้ำหนักได้แน่นอน สบายบ่มีปัญหา เสร็จแล้วครับ นี่ รถโจเพิ่นก็พัฒนาไปเรื่อยครับ แนวมันแนวใดมันสิดี ทำไปเรื่อยๆพัฒนาองค์กร ให้มันดียิ่งขึ้นครับ อู้นไปฮอดหน้าประตูครับ เสร็จ แต่ว่าด้านข้างผมบ่รู้นะ ว่าเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังต่ออยู่บ่ด้านข้างนี่ครับ บ่ทันได้รู้นำบอร์ดโจว่าเพิ่นจะมีโครงการอิหยังอีกบ่นี่ครับด้านข้าง โอ้พายุมาแล้วพี่น้อง อืม พายุมาพอดี โอ้ยไงทวน นะครับด้านข้างบ่รู้ว่าเพิ่นสิเทอีกบ่ หรือสิเฮ็ดยามใด นี่พาไปถามหัวหน้าช่าง ครับเพิ่นสิว่าจั่งใด พ่อสวัสดีครับ ปูกระเบื้องเจ้
ครับผม
อันนี้หม้องจอดลานจอดเครื่องบินมาที่เพิ่นมา เห็นบ่ ลานจอดเฮลิคอปเตอร์เพิ่นแม่นบ่
ครับ
<laughs> ลานจอด ได้ยินว่าเป็นลานจอดรถเบนซ์กับ บี เอ็ม เนาะสองคัน
แม่นครับ
แล้วเพิ่นสิมุงหลังคาอีกบ่พ่อหรือว่า
มุ่งอยู่ครับ
มุงอยู่เนาะ
ครับผม
อ๋อเป็นสเต็ปต่อไปเนาะ
ม่วงม่วงมุ่งมาแล้วเหรอครับ ต้องได้มุ่งราคา
อืม แม่นโอ้จะจอด
ครับ
ตากแดดคือสิบ่แม่นนะผมว่า
ครับผม เพื่อเราจอดตากแดด
แต่ว่าแต่ว่าคันหม้องนี้ผมว่ามันรับแดดยามบ่ายเดะ
เพิ่นสิเฮ็ดอาจสิเป็นทรง
เฮ็ดยาวออกมาเฮ็ดเฮ็ด
แนวจังหน่อยครับ
ลงลงออกมา
ครับ
ลงมาจักหน่อยนะ
อาจจะยืนว่าอีกจักเมตรละ
อืม อ๋อนี่เป็นลานจอดรถเบนซ์กับ บี เอ็ม เพิ่นครับ ด้านข้างนี่ก็สิมีโครงการอีกแล้วบ่นี่
แม่นครับ
อ๋อ
ลงจอดรถครับ
ด้านข้างก็เป็นโรงจอดรถอีกเพิ่นนะโอ้เพิ่นจะมาเป็นพัฒนาคักๆเนาะ
แม่นครับ
คือว่าล่ะเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเงินเพิ่นเฮ็ดหยังก็ได้
แม่นครับแม่นแม่น
แล้วไอ้ด้านด้านข้างของถนนนะครับ ด้านซ้ายกับขวาเนี่ย
ผมกันบางทีพอดีเท่มาต่อกับเรื่องของตัวบ้านแม่น
อ๋อเทเทคือเทเป็นลานปูนเลยเนาะ
ครับ
เทเหมือนเลยสเต็ปต่อไปเนาะ อันนี้คือเอาเอาหนทางเขาออกก่อน
ครับเพราะว่าต้องถ่ายรถใน มันมันแหลกจังไว้มันทันทีเท่
ครับครับ
เพราะว่ารถหนักเขาเรียน
ครับ
แตกเล่านะ
ยางมันแตกเนาะ
แม่นครับ
รถเขาก็ยี่สิบยี่สิบตันแล้วนะ
แม่นครับ
สิบห้าก็ยี่สิบ
ว่าทิศนานคุยกันว่าทิศนานประเทศนี้
อ๋อครับครับครับ
โครงการมันสิขึ้นหลายของอยู่นี่
ครับ
ช่วงจอดรถตั้งผมก็จะเฮ็ดมาทางกำแพงเลย
อ๋อ โอ้เฮ็ดคักเลยว่ะพัฒนาไปเรื่อยเนาะ
มองโดมบนรางพอดีตั้งไว้ที่ประจำเลย
โอ้สิเฮ็ดเป็นเวทีคือสิเอารถบ่ให้จอดรถทางใน
แม่นครับ
โอ้สิให้จอดรถทางนอก
ครับมองแพงนะ
ในโดมว่าสิเอาตั้งเวทีเป็นประจำเลยว่าซั่นสำหรับเป็นสตูด้วยเนาะ
แม่นครับแม่น
สตูดิโอไลฟ์สด
ครับ
ทุกอย่างแสดงสดพร้อม
ครับผม
อืมโอ้มันคือพัฒนาแรงเนาะ
เรื่อย
ว่า
ดีพอดีเต็มประจักษ์อยู่นี่
ครับทีนี้มันก็เหลือด้านข้างอีกตัว
ข้างกลางมันทันเย็นเย็น
อ๋อโรงแข็งอ๋อ
ว่างอันนี้เดี๋ยวมา
อ๋อแว่วๆมาเนาะเป็นโครงการของเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
ผมว่าเฮ็ดโรงน้ำแข็งแหน่เฮ็ด
ขายน้ำแน่นะ
ไอ้หยังก็ อ่าเฮ็ดน้ำไว้เพราะว่าน้ำบริโภคในองค์กรนำ
ครับ
ก็ดีครับผมว่า
ดีนะครับ
อืมแต่ว่าบุคลากรเราก็หลายเนาะ
แม่นครับ มันสีว่าให้มาอยู่นี่เบิดนะบัด
ครับบ่ให้ไปอยู่หม้องอื่นเนาะให้อยู่นี่หมดห้องพักก็สิเกิดขึ้นอีกเนาะคิดว่า
มา มาแม่นครับ เกิดนะครับตัวนั้นแล้วน่ะคือ
อ๋อ
ตัวนั้นแล้ว
เพิ่นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิพาเพิ่นเข้าไปเบิ่งอยู่เพิ่นว่าขอเบิ่งละเอียดแหน่ว่าซั่นขอเบิ่งฮอดไสแล้วว่าซั่นห้องพัก
โอ้ทางในบ่ครับ
ครับผมแม่นครับขอเบิ่งแหน่ เอฟ ซี ว่าพามาเบิ่งนี่ล่ะลานจอดรถ
โอ้
เออบ่โอ้บ่แม่นไอ้ถนนถนนคอนกรีตบ่แม่นลานจอดรถ
ถนน ครับ คอนกรีต
ครับพามาเบิ่งแหน่ว่าซั่น
โอ้คนกันมันปูกระเบื้องแล้วเหรอครับทางในยังทาสีบ่
อ๋อครับเดี๋ยวผมสิพาเพิ่นไปเบิ่งจักหน่อยนี่
สีฟ้า ครับผม
เดี๋ยวไปทางห้องพักแล้วบัดนี้เนาะ
แม่นครับแม่น
ครับเอาครับบัดนี้มาถึงห้องพักของทีมงานรถแห่ลำเพลินลำแพนเต้ยสะเดิดครับพามาเบิ่งมาฮอดไสแล้วอันนี้เหยียบได้อยู่บ่ครับอ๋อครับในห้องโอ้กว้างขวางครับห้องน้ำในตัวโอ้อยู่ได้สี่ห้าคนหมดแล้วครับกว้างขวางน่าอยู่ครับน่าอยู่บรรยากาศดีนี่ห้องน้ำครับห้องน้ำในตัวรอปูกระเบื้องไม่ได้ขั้นตอนการปูกระเบื้องนี่ครับด้านหลังเราออกมาตากเสื้อผ้าได้โอ้บรรยากาศดีครับพี่น้องด้านหลังพัฒนาไปเรื่อยข้างในห้องครับมีจำนวนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกห้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีทั้งหมดหกห้องครับนี่กำลังพัฒนาใกล้สิแล้วแล้วปูกระเบื้องไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆทีมงานใกล้สิได้อยู่แล้ว นี่ครับประมาณนี้ เดี๋ยวห้อง กว้างขวาง น่าอยู่ครับน่าอยู่ บรรยากาศข้างหลัง ท้องทุ่งนาเย็นๆลมเย็นพายุเข้ามาแล้วพี่น้อง ครับผม ประมาณนี้ครับเดี๋ยว ไปถึงไหนแล้วผมอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแค่เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ